การทำกาแฟของที่นี่เนี่ย ดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตั้งแต่แรกเลย แต่เหตุที่ต้องมาทำกาแฟเนื่องจากว่าเป็นคนชอบอยู่กับธรรมชาติ แล้วมาเจอพื้นที่ตรงที่ปลูกกาแฟอยู่ทุกวันนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มาก ต้นกาแฟเนี่ยสามารถที่อยู่กับสภาพแวดล้อมที่มีทั้งต้นเมี่ยงและต้นไม้ที่หลากหลายปะปนกันอยู่ได้ จึงเข้ามาทำกาแฟ เราเน้นการทำกาแฟแบบ กาแฟพิเศษ ซึ่งกาแฟพิเศษที่เราทำเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนเยอะ แล้วก็ ถูกจำกัดด้วย เวลา taste note โดยรวมของกาแฟของที่นี่ก็คือเป็นกาแฟที่ค่อนข้างจะมีความ สะอาด แล้วก็หวานมีความหอม ในโทนของพวกดอกไม้ เรายังแปรรูปกาแฟแบบ เน้น รสชาติธรรมชาติของกาแฟให้มากที่สุด มากกว่าการ จะไปเสริมแต่งรสชาติที่มันไม่ใช่ตัวตนที่ดั้งเดิมของมัน ที่นี่เราจะจัดการแบบ ธรรมชาติเกื้อกูลธรรมชาติ กาแฟเนี่ยเวลาเราเก็บมาแล้วเราจะต้องมีการ เอาเปลือกออกสำหรับการแปรรูปบางชนิด เปลือกกาแฟพวกนี้เราไม่เคยทิ้ง เพราะเราจะเอามาหมักเป็นปุ๋ยหมักแล้วกลับไปใส่ให้ต้นกาแฟใหม่ ตั้งแต่เราเริ่มทำแล้วเราจะพยายาม ใช้คนในพื้นที่ให้โอกาสคนในพื้นที่ในการที่จะมาร่วมงานทำงานกับเรา หลายคนทำงานกับเรา บางคนทำงานที่นี่20 ปีก็มี เกิน 10 ปีนี่หลายคนเลยนะก็ทำงานกับเรามายาวนานมาก การที่ กาแฟพันธุ์ไทยได้เอากาแฟของในวัน ออกเข้าไปอยู่ในเชลฟ์ ก็ถือว่า ในวันได้รับโอกาสที่จะ ทำให้ตลาดของคนดื่มกาแฟได้กว้างขึ้น ก็ดีใจและก็ขอบคุณกาแฟพันธุ์ไทยที่ให้โอกาสเรานะครับ